มาดูความคืบหน้ากลุ่มมิจฉาชีพที่แฮ็กข้อมูลและก็แฮ็กระบบการจองคิวฉีดวัคซีนเพื่อขายคิวฉีดวัคซีนให้กับคนอื่นคิวละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทล่าสุดพบว่ามีจิตอาสาที่รู้เห็นด้วยนะครับโดยมีการแฮ็กและเข้าไปแก้ไขข้อมูลกันตอนกลางคืนครับ แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ ผอ.สถาบันโรคผิวหนังและผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเปิดเผยถึงการทุจริตการจองคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่สถานีกลางบางซื่อ พบว่าเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเริ่มตรวจพบความผิดปกติคือพบจำนวนการนัดล่วงหน้าสูงผิดสังเกต โดยในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมพบตัวเลขผิดปกติหลักสิบรายพอวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมมีตัวเลขจองสูงถึง สองพัน รายทางศูนย์จึงนัดให้มาฉีด หกร้อย รายก่อนที่วันจริงจะแจ้งยกเลิกคิวเพื่อบีบให้กลุ่มคนเหล่านี้มาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่มาถามนะครับ ขณะเดียวกันยังพบความผิดปกติการอัปโหลดนัดล่วงหน้าซึ่งเป็นช่วงที่ศูนย์งดรับการนัดล่วงหน้าจากองค์กรภายนอกเกือบทั้งหมดแต่พบหลังสี่ทุ่มของทุกวันมีการใช้ user สิบเก้า login อยู่ในกลุ่มจิตอาสา มีการเพิ่มสิทธิ์ในการนำเข้าและแก้ไขข้อมูลผู้รับบริการในช่วงเปิดบริการแบบ walk-in กระทั่งตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้ สิบเอ็ด คน พบว่าขายคิวทั้งแบบจ่ายเงินสดและแบบโอนเงินนะครับในราคา ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคิว ขณะนี้แจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์มูลค่าความเสียหาย เจ็ด ล้านบาทครับ
นั้นสิทธิ์ที่เราจะให้กับ จิตอาสาทั้งหมดเนี่ยเราก็คืนแล้วก็เปลี่ยนสิทธิ์หมดเลย คนที่จะสามารถแก้ไขข้อมูลได้ก็จะเป็นแค่สิบคนของสถาบันโรคผิวหนังกับ ไอ ที ของกรมการแพทย์แค่นั้นเอง